ยี่สิบ จิตวิทยาเปลี่ยนชีวิต ทักษะทางจิตวิทยาที่จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิต จิตวิทยาคือเครื่องมือที่มีพลังที่สามารถเปลี่ยนแปลงวิธีที่เราคิดทำและมองโลกโดยรอบในชีวิตประจำวันเรามักมองข้ามความสำคัญของทักษะทางจิตวิทยาที่มีผลต่อการตัดสินใจความสัมพันธ์ และการประสบความสำเร็จ ดังนั้นหากคุณเข้าใจหลักการทางจิตวิทยาที่จะช่วยให้คุณเติบโตได้จะทำให้ชีวิตของคุณมีความหมาย และเต็มไปด้วยความสำเร็จมากขึ้น นี่คือ ยี่สิบ หลักจิตวิทยาที่สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้ เริ่มที่ หนึ่ง การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน Goal Setting การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนเป็นหนึ่งในกุญแจสำคัญที่จะทำให้คุณมีทิศทางในการดำเนินชีวิตเป้าหมายที่ชัดเจนทำให้คุณรู้ว่าควรทำอะไรต่อไปและช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้น เมื่อคุณตั้งเป้าหมายที่วัดผลได้จะช่วยให้คุณมุ่งมั่นและรักษาความตั้งใจในการทำงานไปจนถึงการบรรลุเป้าหมายการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนไม่ได้เป็นแค่ขั้นตอนแรกในการบรรลุเป้าหมายแต่ยังเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ที่สำคัญที่สุดในการพัฒนาชีวิตที่ดีขึ้นในทางจิตวิทยาการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนเป็นเครื่องมือที่มีพลังในการควบคุมทิศทางชีวิตเพราะมันไม่เพียงช่วยให้เราเห็นภาพที่ชัดเจนของอนาคตแต่ยังเป็นแรงจูงใจที่ช่วยผลักดันเราให้ไปถึงเป้าหมายนั้นต่อมาสองการใช้เทคนิคทำสิ่งที่ยากที่สุดก่อน Eat the Frog การทำสิ่งที่ยากที่สุดหรือไม่ชอบที่สุดในช่วงเริ่มต้นของวันจะช่วยให้คุณรู้สึกผ่อนคลายและมั่นใจขึ้นเมื่อทำสิ่งที่เหลือ สิ่งนี้ช่วยลดความเครียดและทำให้คุณมีพลังในการทำงานที่เหลือได้ดีขึ้น เพราะคุณได้จัดการกับปัญหาที่ยากที่สุดแล้ว ต่อมาสาม หลักการของความเคยชิน Habits การสร้างนิสัยที่ดีในชีวิตประจำวันเช่นการตื่นเช้า การออกกำลังกาย การวางแผนงาน จะช่วยให้คุณทำสิ่งต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และไม่ต้องใช้ความพยายามมาก การทำสิ่งเหล่านี้เป็นประจำจะทำให้คุณไม่ต้องคิดมาก และลดการตัดสินใจที่ซับซ้อนต่อมาสี่การจัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ การจัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ คือการรู้จักกำหนดเวลาให้เหมาะสมกับแต่ละกิจกรรม การใช้เครื่องมือเช่นปฏิทิน หรือแอปพลิเคชัน ช่วยจัดระเบียบเวลาจะทำให้คุณสามารถมุ่งเน้นไปที่สิ่งสำคัญได้อย่างเต็มที่ และไม่เสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่สำคัญ ต่อมา ห้า การเรียนรู้จากความล้มเหลว ความล้มเหลว ไม่ใช่จุดจบแต่เป็นโอกาสในการเรียนรู้การมองความล้มเหลว เป็นบทเรียนแทนการมองว่ามันเป็นความพ่ายแพ้จะช่วยให้คุณเติบโตและหาวิธีแก้ไข จะทำให้คุณสามารถหลีกเลี่ยงการทำผิดซ้ำในอนาคตต่อมา หก การตั้งคำถามเชิงบวกการตั้งคำถามที่มองไปในทิศทางบวก จะช่วยให้คุณเห็นโอกาสและทางเลือกต่างๆแทนที่จะติดอยู่กับปัญหาการถามตัวเองเช่น ทำอย่างไรจะให้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้น หรืออะไรที่ฉัน สามารถเรียนรู้จากสิ่งนี้จะช่วยให้คุณมีแนวทางในการพัฒนาตัวเอง และเอาชนะปัญหาได้ง่ายขึ้นต่อมา เจ็ด การใช้พลังของภาษากายภาษากายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการแสดงความมั่นใจและความเชื่อมั่นการยิ้มการรักษาท่าทางที่ตรงการมองตาหรือการยืนตรง สามารถส่งสัญญาณที่ชัดเจนถึงความมั่นใจและเปิดโอกาสให้คุณสร้างความเชื่อมั่นจากคนรอบข้างภาษากายหมายถึงการใช้ท่าทางกิริยาและการแสดงออกทางร่างกายเพื่อสื่อสารความรู้สึกความคิดหรืออารมณ์ที่เราไม่ต้องใช้คำพูด มันช่วยเสริมสร้างการสื่อสารและสามารถบอกความรู้สึกที่แท้จริงได้แม้จะไม่มีคำพูดออกมาในทางจิตวิทยาภาษากายถือเป็นส่วนสำคัญของการสร้างความสัมพันธ์และการประสบความสำเร็จในชีวิตทั้งในด้านการงาน ต่อมา แปด การปฏิเสธอย่างสุภาพการเรียนรู้ที่จะปฏิเสธอย่างสุภาพและมีมารยาทจะทำให้คุณสามารถปกป้องเวลาของคุณจากการทำสิ่งที่ไม่จำเป็นได้การปฏิเสธไม่จำเป็นต้องทำให้คนอื่นรู้สึกแย่แต่สามารถทำได้อย่างสุภาพในชีวิตประจำวันของเราหลายครั้งที่เราอาจต้องเผชิญกับการขอให้ทำสิ่งที่เราไม่สามารถทำได้หรือบางครั้งเราอาจไม่ต้องการทำแต่การปฏิเสธตรงๆอาจทำให้เกิดความไม่พอใจหรือแม้แต่ทำลายความสัมพันธ์ที่ดีการเรียนรู้การปฏิเสธอย่างสุภาพเป็นทักษะที่สำคัญในการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นในขณะเดียวกันก็สามารถรักษาขอบเขตและความเคารพในตัวเองได้การปฏิเสธไม่เพียงแค่เกี่ยวข้องกับคำพูดแต่ยังเกี่ยวข้องกับการควบคุมอารมณ์และการรักษาขอบเขตในความสัมพันธ์เมื่อคุณปฏิเสธอย่างสุภาพแสดงความมั่นใจในตัวเองคุณไม่จำเป็นต้องขอโทษตลอดเวลาเมื่อปฏิเสธสิ่งใดการมีความมั่นใจในการปฏิเสธแสดงถึงความเคารพในตัวเองและความเข้าใจในขอบเขตองค์ตัวเองแสดงความเคารพต่อผู้อื่นแม้ว่าคุณจะไม่สามารถทำตามคำขอได้การแสดงความเห็นอกเห็นใจและการปฏิเสธด้วยคำพูดที่สุภาพจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามรู้สึกว่าได้รับการเคารพการควบคุมสถานการณ์การรู้จักปฏิเสธได้อย่างสุภาพช่วยให้คุณควบคุมสถานการณ์และไม่ให้ตัวเองตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ต้องการต่อมาเก้าการใช้การมองโลกในแง่ดีการฝึกมองโลกในแง่ดีไม่เพียงแต่ช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นแต่ยังช่วยเพิ่มพลังในการรับมือกับความยากลำบากอีกด้วยเมื่อคุณมองทุกสิ่งในมุมที่ดีจะช่วยให้คุณมองเห็นโอกาสและวิธีแก้ปัญหามากขึ้นการมองโลกในแง่ดีจะช่วยลดความเครียดและทำให้คุณมีพลังในการทำสิ่งต่างๆต่อมาสิบการฝึกความอดทนความอดทนคือทักษะสำคัญในการประสบความสำเร็จการมีความอดทนช่วยให้คุณสามารถเผชิญหน้ากับความยากลำบากก่อได้โดยไม่ยอมแพ้การรู้จักรอคอยเวลาและไม่รีบร้อน จะทำให้คุณสามารถทำสิ่งต่างๆอย่างมีคุณภาพและมีความรอบคอบมากขึ้นต่อมา สิบเอ็ด การตัดสินใจอย่างมีสติการตัดสินใจด้วยสติหมายถึงการมีความตั้งใจในทุกการตัดสินใจที่คุณทำการพิจารณาทุกทางเลือกอย่างรอบคอบและไม่ตัดสินใจจากอารมณ์ชั่วขณะจะช่วยให้คุณทำสิ่งที่ถูกต้องและมีประสิทธิภาพมากขึ้นต่อมา สิบสอง การรับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเองการรับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเองเป็นการแสดงออกถึงความเป็นผู้ใหญ่และขอความน่าเชื่อถือการยอมรับผลลัพธ์จากการกระทำของตัวเองและเรียนรู้จากมันจะช่วยให้คุณเติบโตและพัฒนาตนเองในทุกด้านต่อมา สิบสาม การฝึกฝนทักษะการฟังงอการฟังอย่างตั้งใจและเต็มใจทำให้คุณเข้าใจคนอื่นได้ดียิ่งขึ้นการฟังโดยไม่ขัดจังหวะและให้ความสำคัญกับสิ่งที่คนอื่นพูดจะช่วยให้คุณสร้างความสัมพันธ์ที่ดีเป็นที่อมรับในสังคมต่อมา สิบสี่ การสร้างความเชื่อมั่นในตัวเอง ความเชื่อมั่นในตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับการประสบความสำเร็จเมื่อคุณมั่นใจในตัวเองคุณจะสามารถเผชิญหน้ากับอุปสรรคได้ด้วยความกล้าหาญและการเชื่อมั่นในตัวเองยังช่วยให้คนอื่นเชื่อมั่นในคุณด้วยความเชื่อมั่นในตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญในการเผชิญหน้ากับความท้าทายในชีวิตและการตัดสินใจที่สำคัญคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองจะกล้าทำในสิ่งที่คนอื่นอาจจะไม่กล้าทำและมีพลังในการสร้างสิ่งใหม่ๆให้เกิดขึ้นในชีวิตการสร้างความเชื่อมั่นในตัวเองนั้นไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนแต่มันเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาและการฝึกฝนอย่างต่อเนื่องแต่เมื่อคุณสามารถพัฒนามันได้คุณจะพบว่าโลกนี้เต็มไปด้วยโอกาสที่คุณสามารถคว้ามันได้ต่อมา สิบห้า การเรียนรู้การควบคุมอารมณ์การควบคุมอารมณ์ช่วยให้คุณมีสติและสามารถตัดสินใจได้ดีขึ้นในทุกสถานการณ์การฝึกการควบคุมอารมณ์จะช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงการทำสิ่งที่อาจทำให้คุณเสียใจในภายหลังการควบคุมอารมณ์เป็นหนึ่งในทักษะที่สำคัญที่สุดในการดำเนินชีวิตในโลกที่เต็มไปด้วยความเครียดและความท้าทายหากเราไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้อารมณ์เหล่านั้นจะสามารถส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์การทำงานและสุขภาพจิตของเราแต่การเรียนรู้ที่จะควบคุมอารมณ์อย่างมีสติสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพและนำไปสู่ความสุขและความสำเร็จในทุกด้านของชีวิตการควบคุมอารมณ์เป็นทักษะสำคัญที่ไม่เพียงแต่ช่วยให้เรามีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นแต่ยังช่วยให้เราจัดการกับสถานการณ์ที่ท้าทายและความเครียดในชีวิตประจำวันได้ดีขึ้นการที่เราไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองอาจนำไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาดและความสัมพันธ์ที่เสียหายในทางกลับกันการ เรียนรู้การควบคุมอารมณ์สามารถทำให้คุณเป็นคนที่มีความมั่นคงทางอารมณ์ สงบในสถานการณ์ที่ยากลำบากและมีความสามารถในการตัดสินใจที่ดีขึ้นต่อมา สิบหก การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีการมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างชีวิตที่มีความสุขการให้ความสำคัญกับผู้อื่นและรักษาความสัมพันธ์ที่ดีจะช่วยเสริมสร้างความสุขในชีวิตและช่วยให้คุณประสบความสำเร็จต่อมา สิบเจ็ด การใช้พลังของการมองเห็นการมองเห็นสิ่งที่คุณต้องการให้เกิดขึ้นในอนาคตเป็นเครื่องมือที่มีพลังในการสร้างแรงบันดาลใจการฝึกจินตนาการและมองเห็นภาพความสำเร็จจะช่วยให้คุณมีพลังในการทำงานและไม่ยอมแพ้ต่อมา สิบแปด การมองโลกในมุมมองของคนอื่นการเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่นช่วยให้คุณมีความสัมพันธ์ที่ดีและสามารถจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพการมีความเข้าใจและเห็นอกเห็นใจจะทำให้คุณกลายเป็นคนที่น่าเชื่อถือและคนอื่นยอมรับต่อมา สิบเก้า การมีความยืดหยุ่น การมีความยืดหยุ่นทำให้คุณสามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตได้ดีขึ้น การปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆจะช่วยให้คุณมีความคล่องตัวในการแก้ไขปัญหาและทำงานได้ดีขึ้นต่อมา ยี่สิบ การให้และการรับการให้และการรับเป็นพื้นฐานของความสัมพันธ์ที่ดีการให้ความช่วยเหลือและแบ่งปันสิ่งที่คุณมีจะช่วยเสริมสร้างความผูกพันและทำให้คุณรู้สึกเติมเต็มทั้งในชีวิตส่วนตัวและการทำงานในชีวิตของเราการให้และการรับไม่เพียงแค่เกี่ยวข้องกับสิ่งของหรือความช่วยเหลือทางกายภาพแต่ยังเกี่ยวข้องกับการแบ่งปันอารมณ์ความรู้สึกความเอื้อเฟื้อและเวลาการให้และการรับนั้นมีพลังอย่างมากในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและเติมเต็มชีวิตของเราแต่การรู้วิธีในการให้และการรับอย่างสมดุลนั้นเป็นสิ่งสำคัญเพราะหากให้มากเกินนินไปโดยไม่รู้จักรับหรือรับมากเกินไปโดยไม่รู้จักให้ก็อาจทำให้เกิดความเครียดและความไม่พอใจในชีวิตได้ทำไมการให้และการรับถึงสำคัญสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งการให้ไม่ว่าจะเป็นความรักความเอื้อเฟื้อหรือการสนับสนุนจะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมายและยั่งยืนการรับก็เช่นกันการเปิดใจรับความรักและการช่วยเหลือจากผู้อื่นทำให้เรารู้สึกเชื่อมโยงและมีความสำคัญในสายตาผู้อื่นเสริมสร้างความสุขภายในการให้ความช่วยเหลือหรือการแบ่งปันทำให้เรารู้สึกดีและมีความสุขที่ได้เห็นคนอื่นมีความสุขการรับจากผู้อื่นก็สามารถทำให้เรารู้สึกถึงความรักและการยอมรับที่เติมเต็มจิตใจทักษะทางจิตวิทยาทั้ง ยี่สิบ ข้อที่กล่าวมานี้เป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยให้คุณสร้างชีวิตที่มีความสุขและประสบความสำเร็จ